อ้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาเปิดเจ้าเฮลิ copter นะครับ เป็นเฮลิ copter แบบชนถอยนั่นเอง บีบออกแบบนี้ปึ๊บ ว้าว ก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดขั้นนี้ก็พอก็จะมีแค่ไฟ ต่อไปเป็นจักรยานยกล้อครับ <laughs> ผลก็ทีเล็กกระเด็นไปเลย ว้าว ยกล้อยกล้อ สไปโนซอรัส ไดโนซอรัส แล้วก็สไปโนซอรัสอีกหนึ่งตัว ไทรเซราทอปส์ ดอลฟิน ปลาโลมา ตัวสุดท้ายกับปิกาจู โอเคครับ บ๊ายบาย